อุ้ย ก็คือกล้องไม่เห็นนะไอ้หูอุ้ยเนี่ยอุ้ย อืม
อืม
ก็แบบนั่นก็คือแป้งใบเตยอ่ะหอมๆกับกะทิหอมใบเตยมาก แป้งแบบหนึบนิดๆแต่นุ่มแล้วก็คือละลายไปเลยในปากแทบไม่ได้เคี้ยวอร่อย อยากลองสิ่งเนี้ยเพราะว่ามันเรียกว่าอะไรนะอ่ะเดี๋ยวแปะให้เพราะว่าตะกี้เพิ่งถามคนขายนะคะใครมาที่ยาจินดมนะคะต้องมากินชื่อร้านอะไรนะยมจินดา
ยาจินดม
ยาจินดม
ขนมยนต์ยมจินดา
ยมจินดายาจินดมนะคะอินทนินคือดีมากส่วนอันอื่นอ่ะเราก็เคยมารอบหนึ่งนะเรารู้สึกว่าอันอื่นยังเฉยๆแต่อินทนินอร่อยจริง สิ่งนี้ อืม ก็เป็นถั่วงานะคะไส้ข้างในเป็นมะพร้าวนะมันก็จะแบบหวานแต่หวานน้อยมากหวานน้อยจริงแบบที่เขาร่ำลือเหมือนเป็นแป้งอ่ะเหมือนกินแบบเหมือนคล้ายๆอันนี้เลยนะจีนๆอ่ะ ติ่มซำจีนอ่ะ <laughs> อันนี้คือของลุงเองนะคะเด็กชายชอบกินวุ้น ทริประยองคือทริปกินนะคะไม่ได้ออกกำลังอะไรทั้งสิ้นเวลามาเที่ยวทุกคนกินกันเยอะป้าเราคือกินเยอะเลยแบบมาเที่ยวก็คือมากินอะมากินเพราะว่าเรารู้สึกว่าอาหารท้องถิ่นหรือขนมอะมันก็คือเป็นการเที่ยวอย่างหนึ่งสำหรับเราเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นคนที่ enjoy การกินมากเวลาไปเที่ยวอันนี้ถ่ายแล้ว อืม น้ำตาล อืม อร่อยเนาะ หนึบเบอร์เนี้ยตับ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 